สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นางงามทุกทุกคน มาวันนี้เรามาเปิดไพ่กันต่อนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ช่วยกันคอมเมนต์มานะว่าอยากฟังนางงามจากประเทศอะไร แล้วเมื่อวานอย่าวีนนะ แอดมินฉันแปะรูปผิดแต่แกก็อย่าไปโวยวาย เออทวงติงได้แม่รูปผิดค่ะ เออจบนะ ไม่ต้องมาวีน มันต้องมาเหวี่ยงอะไรยังไงกันนะ เราพูดกันดีๆนะ แต่เมื่อวานน่ะฉันเห็นรูปเปรูปล่อยมาจึ้งอยู่นะ จึ้งอยู่นะ เออเลิศนะ แต่รูปที่ประกบโอปออ่ะเมื่อเช้าอ่ะ ฉันว่าก็ โอปอเหมือนจะสวยกว่านะ เออ หรือยังไงประกบกันแล้วจริงๆก็โอ้เหมือนโอปอสวยกว่าหน้าชัดกว่า แต่ความแบบ fresh ความอะไรอย่างเงี้ยของชิอ่าของเปรูเขาเลิศกว่านะ วันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ชิลี แกฉันชอบ energy มากเลยอะเออ อะไรยังไงไม่รู้แต่ดูแล้วแบบ ใจมาอยู่นะ ชิลีปีเนี้ยฉันรู้สึกแบบ ฉันนึกถึงเยเชนิสปีที่แล้วเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันเนี้ย Miss Universe ชิลีไพ่จะออกมาเป็นยังไงนะ เปิดขำๆในยะหล่อน ฉันไม่ใช่ผู้ร่วงรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ ถ้ากูรู้ขนาดนั้นกูรวยไปแล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเปิดขำๆคอนเทนต์ค่ะ รู้จักแยกแยะบ้างนะคะ ถ้าเครียดมากเกินไประวังเส้นเลือดในสมองจะแตกตายก่อนแก่นะคะกระเทยนะคะอ่ะ วันนี้เราจะพูดถึงชิลี ฉันจะค่อยๆสับไพ่นะแก เพราะว่าเมื่อวานอะ เม็กเม็กซิโกกับโดมินิกันคือแบบอ่านไพ่ไปแล้วงง หลับตานะ ฉันหลับตานะแก เนี่ยร่วงมาอีกแล้วหนึ่งใบอ่ะฉันเอานี้ก่อนเลยนะหนึ่งใบ แล้วฉันจะหยิบเพิ่มอีกสอง ไพ่มันใหญ่เหรอ ฉันสับมาเก้าปีแล้วนะ มีปีนี้เนี่ยที่แบบ ไพ่ร่วงตลอด หกดาบ ไพ่ที่ร่วงมาคือไพ่ใบนี้ฤาษี แล้วก็ไพ่พระราชินีพระจันทร์ ลดนะ ไพ่ใบนี้จับมือไม่โกรธ แต่อย่าผีเข้าผีออก <laughs> จริง ไพ่ใบนี้ จับมือได้ไม่โกรธ เพราะดูมีอะไรน่าสนใจ โดยโดยเฉพาะ เสน่ห์ เพราะว่าไพ่พระราชินีพระจันทร์เนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับซับซ้อนแก สวยไม่สวยไม่รู้ แต่ดูมีอะไร แกเคยได้ยินคำนี้กันใช่ไหมสวยไม่สวยไม่รู้ว่าแม่ แต่หนูดูแล้วหนูรู้สึกว่าเขามีอะไร เออ แกเป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าไพ่แม่ชีอ่ะมันดูเทาๆ ไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ แต่ก็ไม่ใช่คนเลว ประมาณแบบว่ารู้เท่าทันคน ดูมีของ ดูมีอะไร ดูมีเสน่ห์ ดูลึกลับซับซ้อนน่าค้นหา แต่ส่วนใหญ่คนที่เปิดได้ไพ่พวกเนี้ย ในหลายๆปีที่ผ่านมาที่ฉันเปิดไพ่นางงามมาส่วนใหญ่ไม่มง มากสุดให้จับมือ เพราะไพ่ใบนี้บางทีเหมือนไบโพล่า <laughs> เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดาใจไม่ถูก อารมณ์ไม่ถูก ไพ่ใบนี้อีกอันนึงหมายถึงลึกลับซับซ้อน ปิดบังซ่อนเร้น ดวงเมียน้อย หรือว่ามีอะไรที่แบบไม่เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยไพ่แบบเนี้ย อันนี้ความหมายทั่วไปนะ ฤาษี ฤาษีคือผู้รู้ กูรู ความแก่ ความชรา ความมีสติปัญญา ความเป็นผู้ใหญ่ หรือความหมายไพ่ใบนี้หมายถึงหน้าแก่ อะไรอย่างเงี้ย หรืออายุเยอะ หรือวัยวุฒิ คุณวุฒิ แต่ไพ่ใบนี้ข้อดีก็คือฉลาด สติปัญญาดี ตอบคำถามดีไม่พลาด ตะเกียงไม้เท้า ไม้เท้าเป็นหลักยึดติด ค้ำยัน ให้มีสติ ไม่พลาด play safe แต่ไพ่ใบนี้บางทีก็ดูเชื่องดูช้ามากเกินไป แต่ถ้าชิลีเป็นคนที่มี energy เหมือนที่ทุกคนเห็นน่ะ น่ากลัว เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่แห่งสติปัญญา แสดงว่าไม่ตายใหม่นะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะดูหน้าแก่หรอ ไม่รู้สิ หรือว่าอายุเยอะหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญไง เพราะว่ากองเขาก็เปลี่ยนกฎแล้วถูกต้องไหมล่ะ ส่วนไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของการลงเรือ เป็นไพ่แจวเรือ ชิลๆ สบายๆ อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่แบบทำใจให้สบาย แล้วทุกอย่างจะเป็นอะไรในทิศทางที่มันควรจะเป็น มันเลยรู้สึกว่าแบบสบายสบาย ไม่เครียด ไม่กดดัน ก็ถือว่าได้อยู่นะ ไพ่คนแจวเรือ อยู่ระหว่างทาง ยังไม่ถึงเป้าหมาย ยังไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเอาตามไพ่พื้นดวงสามใบ ชิลี ฉันยังไม่ให้มง แต่เดี๋ยวมาดูก่อน อะไรก็เกิดขึ้นได้แก่ อ่ะ รอบแรกเต้น Opening Dance ประกาศเข้ารอบเดินว่ายน้ำ อ่ะ ใครเข้ารอบจะได้เดินว่ายน้ำ ชิลี ชิลี ชิลีจะได้เข้ารอบไหม The Emperor ไพ่ใบเดียวกับโอปอ The Emperor ความกล้าคิดกล้าตัดสินใจ ความเป็นผู้นำ ความโดดเด่น ไพ่ใบนี้หมายถึงผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ สัญลักษณ์ของไพ่โดยรวมถือว่าดี ชิลี รอบแรกก็น่าจะได้สิ ไพ่มันขึ้นแบบเนี้ยก็ดูแบบดูเป็นผู้นำอยู่นะ ก็ถือว่าดูโดดเด่นเป็นอีกคนนึงที่ดูโดดเด่น performance ความคิด ลักษณะนิสัยวุฒิภาวะ ได้เป็นองค์รวมที่ทำให้สามารถเข้ารอบแรกมาเดินว่ายน้ำได้ ความหมายดี แล้ว สมมติเดินว่ายน้ำเสร็จละ เดินว่ายน้ำเสร็จละ แต๊ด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 เดินว่ายน้ำเสร็จ จะประกาศเข้ารอบเดินราตรี ชิลีจะได้เดินราตรีไหม ออกมาสองใบได้เดินสิ ออกมาสองใบแล้วดีด้วยนะแก ราชินีถ้วย ราชินีถ้วยชุดราตรีสีขาวหรือสีฟ้าหรือสีเงิน ก็ได้นะ เออ ฟ้ากับแดงมาคู่กันนะ เลือกเอาจะเอาสีไหน แต่สีนี้ดูซอฟต์ดูสวยได้ถ้วยรางวัลด้วย ถ้าไพ่แบบนี้สี่ไม้เท้าคืออะไร การเฉลิมฉลองซุ้มประตู congratulation ถือช่อดอกไม้ เฮ้ย ว่าไม่ได้นะ คือถ้าดวงไม่มงก็อาจจะถึงจับมือนะ แกดูสิ สองคนสุดท้ายอยู่ในซุ้มเนี่ย ชุดแดงชุดฟ้าเนี่ย ชุดแดงชุดฟ้าเนี่ย จับมือกันเนี่ย เฉลิมฉลองไปด้วยกันเนี่ย ฮะ ยืนจับมือสองคนสุดท้ายชูนี้ชูมือขึ้นกันทั้งสองคนแล้วจับมืออ่ะ แล้วไพ่พระราชินีอ่ะ ไพ่ราชินีถ้วยสวมมงกุฎนั่งถือถ้วยอยู่บนบัลลังก์ ไพ่ใบนี้ข้อดีก็คือบทจะเห็นใจบทจะเข้าใจบทจะดีก็ดีดีแต่บทจะไม่ดีก็ไม่เอาอะไรเลยไพ่ใบนี้เพราะว่าไพ่ใบนี้บางทีมันไม่ใช่ไพ่ไบโพล่านะแต่บางทีเหมือนจะเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป็นผู้ให้แต่บางครั้งก็เหมือนไม่เอาอะไรไม่เอาใครอยู่ใน comfort zone หันหลังให้ไม่สนใจใครอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันอาจจะเป็นจุดบอดของชิลีที่ที่อาจจะจะ introvert ก็ไม่ introvert จะ enjoy ลันลาก็ไม่เชิงอะตกลงชีเอายังไงชีจะ outgoing หรอหรือชีจะ introvert เลยดูแบบเออเนี่ยเป็นข้อเสียแต่ไพ่ใบเนี้ยดีเดินว่ายน้ำเสร็จถ้าประกาศผลออกมาแล้วได้เดินราตรีเข้ารอบคนที่สี่ก็ได้ไม่น่าเกลียดไพ่ใบเนี้ยยังถือว่าดีนะ เดินราตรีได้สวยๆแล้วถ้าชุดราตรีสีประมาณนี้ก็มีลุ้นจับมือเพราะว่าไพ่ของนางอ่ะสีราตรีมันเด่นตั้งแต่ใบนี้แล้วเห็นไหมสีขาวสีฟ้าเนี่ยสีเงินเห็นไหม คล้ายๆกันแล้วคนสองคนที่อยู่ใต้ซุ้มนี่ก็ชุดสีเนี่ยแกก็ดูสิอ่ะไม่รู้นะพูดไปเรื่อยนะคะอ่ะ เดินราตรีเสร็จละ จะประกาศเข้ารอบห้าคนสุดท้าย ชิลีนะ เดินเสร็จละจะประกาศเข้ารอบห้าคนสุดท้าย อ๋อ สองใบดีหมดอะออกมาเป็นไพ่ใบนี้ก็เข้ารอบออกมาเป็น The World ก็เข้ารอบแล้วไพ่ดีนะแก The World เห็นไหมควงคาถาอุ้ยเฉลิมฉลองลันลาเลยอะไม่ได้เข้ารอบห้าคนสุดท้ายมานานเท่าไหร่แล้วชิลีอะไพ่ใบเนี้ย ควงคาถาลันลาอยู่ในช่อใบมะกอกและใบรอเลน happy มีความสุขไพ่ใบนี้คือความช่วยเหลือเกื้อกูลความเอื้ออาทรการได้รับโอกาส The World อะ แล้วสัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้สวยและรวยมากแสดงว่าเดินราตรีดูแพงดูดีดูสง่าเพราะว่าไพ่เก้าเหรียญเป็นสัญลักษณ์ของความ elegant ความแพงความสวยความโดดเด่น ได้อยู่นะแกไพ่แบบเนี้ยเลิศนะ ไพ่ดีดีอ่ะเปิดออกมาแล้วไม่งงเลยอ่ะชิลี่อ่ะแต่จะเป็นตามไพ่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ อ่ะคำถามสุดท้ายแก ตัดไพ่หน่อย ชิลีจะมงไหมแก ชิลีจะมงไหมแก อ่ะ เดี๋ยวฉันหยิบเลยนะ หนึ่งใบ หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ขออีกใบหนึ่งนะ จริงๆไพ่ใบนี้ก็มงได้นะ แต่เหนื่อย ขออีกใบหนึ่งนะ ฉันว่าได้รับโอกาสที่ดี ได้รับข้อเสนอที่ดี ผลงานไม่น่าเกลียด ไม่ค้านสายตา ไพ่ใบแรก หกไม้เท้า การเป็นผู้นำ การได้รับการสรรเสริญแซ่ซ้อง การได้รับการยอมรับ แสดงว่าผลงานไม่ค้านสายตา จะเข้ารอบแรก จะเข้าเดินลาตี หรือจะเข้าห้า ผลงานเป็นที่ประจักษ์ หกถ้วยเนี่ย สัญลักษณ์ของไพ่อาจจะยังไม่ถึงมงกุฎ Miss Universe แต่ได้ถ้วย ได้ช่อดอกไม้ คนถือถ้วยถือช่อดอกไม้ยื่นให้กัน อีกความหมายหนึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของความพึงพอใจ ก็ถือว่าทำผลงานออกมาได้ดี เป็นที่พึงพอใจ เพราะฉะนั้นถ้าเอาตามคำทำนายไพ่แต่ละใบดี ดีทุกใบนะ ยกเว้นอะไรบางอย่างที่ลึกลับซับซ้อนหรือนิสัยส่วนตัว อันนั้นเราก็ไม่ต้องไปก้าวล่วงเขา ให้ไกลสุดจับมือ ขี้หมูขี้หมาให้เข้าห้าไว้ก่อนสำหรับชิลี เพราะดูแล้วผลงานดีออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจ ยังไงก็แฟนคลับชิลีก็ช่วยอวยกันด้วยส่งกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ